สวัสดีครับ พบกันที่หน้าจอ YouTube ของจอร์จหวานเจี๊ยบกันอีกเช่นเคย คู่ไหนที่ว่าดี คู่ไหนที่ว่าเด็ด มีอยู่ในบทวิเคราะห์ของเราในวันนี้แน่นอน สรุปผลบอลหน้าช่องเมื่อวานนี้เนี่ยใครเอาคู่ไหนไปใส่กันเนี่ยก็แวะมารายงานตัวให้ผมได้รู้หน่อยว่าหยิบโดนของดีกันไปหรือเปล่านะครับ ในหมู่บ้านของเราเมื่อวานนี้เนี่ยก็ได้ลั่นกันไปเต็มๆนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในผลงานของจอร์จนะครับ ตามกดไลค์กันที่หน้าจอ YouTube แล้วก็ยังตามกันเข้าไปในหมู่บ้านก็ขอขอบคุณในความเชื่อใจนะครับก็สำหรับคนที่งงนะครับว่าพูดอะไรกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ที่ แอท เจ ดี เจ็ดเจ็ดเจ็ด แอท เจ ดี แล้วก็เจ็ดสามตัวเดี๋ยวจอร์จพาไปลุยเหมือนเพื่อนๆเขานะครับจัดตัวเน้นตัว วี ไอ พี ตัวบั๊กกดสดครบเครื่องเดี๋ยวเราไปเจอกันในหมู่บ้านนะครับอ๋อแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับสิทธิ์การขอตัวเน้นฟรีๆวันละหนึ่งตัวสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ที่หน้าช่อง YouTube ของจอร์จหวานเจี๊ยบเนี่ยก็ยังอยู่นะครับสามารถกดรับกันที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยแล้ววันนี้เนี่ยจอร์จก็คัดมาให้ได้ดูกันแปดคู่นะครับมีคู่กิจกรรมมาให้ร่วมทายผลกันเหมือนเดิมนะครับก็เพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่กิจกรรมที่จอร์จได้ใส่ไว้ให้ในคู่แรกตอบถูกเนี่ยก็แคปคำตอบของท่านแล้วก็คลิกลิงก์ที่ด้านล่างเพื่อรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆไปใส่กันที่บ้านได้เลยนะครับก็ฝากกันหอมปากหอมคอนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้จะหวานหรือขมก็ไปชมกันเลยเปิดมาในคู่แรกกับรายการยูโรปาลีกวันนี้เนี่ยจะเป็นเก้งทีมจากเบลเยียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลเบติสทีมจากสเปนสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่กิจกรรมประจำวันนี้ของเรานะครับเพียงแค่คอมเมนต์ทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เข้ามาตอบถูกเนี่ยก็แคปคำตอบของท่านนะครับส่งมาในช่องทางที่ผมได้ปักหมุดเอาไว้ให้ที่ด้านล่างเพื่อรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆเหมือนที่ผมขึ้นให้ดูบนหน้าจอเลยนะครับอย่าลืมทายกันมาก่อนที่คู่นี้จะลงเตะด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยจะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า Head to Head ของทั้งคู่ในทุกรายการเนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเก้งห้านัดหลังสุดที่เพิ่งลงเตะไปเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สามเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยก็ผลงานไม่ดีเลยนะครับเพิ่งเปิดบ้านแพ้กับเฟเรนวารอสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งอีกเกมหนึ่งในยูโรปาลีกเนี่ยเหมือนจะทำได้ดีนะครับมีออกไปเยือนเรนเจอร์ชนะมาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่จากค่า เอ็กซ์ จี เนี่ยควรจะชนะได้มากกว่านี้นะครับ สองถึงสาม ลูกเนี่ยควรมีให้เห็นนะครับในเกมนั้นส่วนฟอร์มในลีกเนี่ยช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลทำมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าหลุดฟอร์มเก่งของตัวเองไปไกลเลยก็เพิ่งจะกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้นะครับส่วนห้านัดหลังสุดของเรอัลเบติสนะครับเก็บชัยชนะมาได้สามเกมเสมอสองยังไม่แพ้ใครนะครับห้านัดหลังสุดที่ลงเตะผลงานในยูโรปาลีกล่าสุดออกไปเยือนลูโดโกเลตลัดกาดมานะครับก็ชนะมาได้ ศูนย์สอง อีกเกมหนึ่งก็เปิดบ้านเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาสองประตูต่อสองในยูโรปาลีกสองนัดเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนฟอร์มในลีกเนี่ยก็คล้ายๆกับเจ้าบ้านเก๊งเลยนะครับช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยทำมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ช่วงนี้เนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแต่จากฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งทีมเยือนเบติสดูจะน่าไปมากกว่านะครับในเกมนี้มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเก๊งจะมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง แนวรุกสามคนวันนี้เนี่ยจะเป็นซอจับคู่กับคาเลซัสในบทบาทตัวรุกนะครับและศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ก็จะเป็นฮยอนกายูศูนย์หน้าชาวเกาหลีนะครับตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บไปเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมดสี่คนก็สำคัญกับทีมชุดใหญ่แทบทั้งนั้นนะครับเป็น top assist ของทีมอย่างเจมส์สตั๊กเกอร์ดาวซันโวของทีมอย่างซากาเลียเอลอาร์ดีและคนหนึ่งก็เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างโทเบียสลาวาวนะครับก็ดูโคตรจะไม่พร้อมเลยนะครับไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งไม่มีดาวซันโวแล้วก็ไม่มีคนแอสซิสต์ด้วยนะครับในวันนี้ส่วนทางฝั่งเรอัลเบติสทีมเยือนจะมาในแผน สี่ ส สอง สาม หนึ่ง แนวรุกสี่คนวันนี้เนี่ยปีกฝั่งซ้ายเป็นอัพดี้ฝั่งขวาเป็นอันโทนี่กองกลางตัวรุกหนึ่งคนเป็นโลเซลโซและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นเฮอร์นันเดสตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาหนึ่งคนก็เป็นอิโก้อารากอนตัวแบกของทีมนะครับแต่ก็บาดเจ็บไปตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลแล้วตอนนี้เบติสน่าจะปรับตัวได้แล้วนะครับแล้วก็มีรอเช็คความฟิตในเกมนัดนี้อยู่คนหนึ่งนะครับก็เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างเซดดิกบากัมบูในเรื่องความพร้อมและชื่อชั้นของขุมกำลังในทางฝั่งแล้วเบติสดูกินขาดเลยนะครับในวันนี้เราก็มาดูห้าเกมล่าสุดที่เก่งเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะมาได้สองเกมแพ้สามโอ้โหฟอร์มในการเล่นเป็นเจ้าบ้านเนี่ยดูไม่ค่อยได้เปรียบคู่แข่งสักเท่าไหร่นะครับส่วนห้านัดหลังสุดที่เบติสออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สองเกมเสมอสามยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ก็หนักไปทางเสมอเกมในบ้านของเก้งเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนักนะครับส่วนทางฝั่งแล้วเบติสเนี่ยฟอร์มเกมเยือนก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ดูน่าเชียร์กว่าทางฝั่งเจ้าบ้านชัดเจนนะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาทางฝั่งแล้วเบติสต้องชนะหนึ่งประตูจากฟอร์มและสถิติเนี่ยก็ค่อนข้างชี้ชัดนะครับว่าวันนี้เนี่ยน่าไปทางฝั่งไหนนะครับก็ขอมองไปทางฝั่งทีมเยือนแล้วเบติสว่าจะชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อสามไปลุยไอหมุนเอาให้หวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่สองจะเป็น Go Ahead Eagle ทีมจากเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมจากอังกฤษทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า Head to Head ของทั้งสองทีมเนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนในทุกรายการนะครับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแรกก็มาดูฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่กันนะครับห้านัดหลังสุดที่ Go Ahead ลงเตะไปเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้หนึ่งเกมเสมอสองแพ้สองในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับออกไปเยือนพานาติไนกอสมาก็ชนะมาได้หนึ่งประตูต่อสองส่วนผลงานในลีกตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเลยก็ว่าได้นะครับอยู่ในอันดับเก้าและช่วงนี้เนี่ยก็ยังเก็บชัยชนะใครมาไม่ได้เลยส่วนแอสตันวิลล่าห้านัดหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะไปได้ห้าเกมรวดในยูโรปาลีกเกมล่าสุดเนี่ยก็ทำได้ดีมากนะครับออกไปเยือนเฟยนูร์ดชนะมาได้ศูนย์ประตูต่อสองมีเกมในยูโรปาลีกอีกเกมหนึ่งนะครับก็เปิดบ้านชนะโบโลญญามาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนฟอร์มในลีกตอนนี้เนี่ยตั้งตัวได้แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ หนึ่งสอง ก่อนหน้านี้ก็มีชนะเบอร์ลี่มาได้ สองหนึ่ง ชนะฟูแล่มมาได้ สามหนึ่ง ฟอร์มช่วงนี้เนี่ยกำลัง peak นะครับช่วงออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้เนี่ยมีฟอร์มหลุดทรงไปไกลเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับมาได้ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งกว่าเดิมก็ดูน่าเชียร์อย่างแรงนะครับแอสตันวิลล่าในวันนี้เราก็มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านโกเฮดจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุกสี่คนวันนี้เนี่ยปีกฝั่งซ้ายจะเป็นมาการเลสฝั่งขวาเป็นซูเล่กองกลางตัวรุกหนึ่งคนเป็นเบมและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นสมิธตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บไปเนี่ยมีรายงานเข้ามาหนึ่งคนเป็นวิกเตอร์เอ็ดวาร์ดเซนศูนย์หน้าตัวเป้าและที่รอเช็คความฟิตอยู่สองคนวันนี้เนี่ยเป็นพิมพ์ซัตท็อปกองหลังอีกคนหนึ่งก็เป็นกองกลางตัวรุกอย่างโซเลนเทงสเตดนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเนี่ยจะมาในแผน สี่ สาม สาม ของอูไนเอมารีกองหน้าสามคนวันนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นบูเรนเดียฝั่งขวาเป็นกัสเซนและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโอลี่วัตกินตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งวิลล่าเนี่ยมีรายงานเข้ามาหนึ่งคนก็เป็นยูริเตเลมันก็บาดเจ็บไปตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทของฤดูกาลและมีรอเช็คความฟิตอยู่คนหนึ่งวันนี้ก็เป็นไทรอนมิงนะครับทั้งสองทีมเนี่ยก็ดูพร้อมสำหรับเกมนี้ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางฝั่งวิลล่าเนี่ยอาจจะมี rotation นักเตะไปบ้างแต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการเจอกับโกอาเฮดในวันนี้นะครับมาดูห้านัดหลังสุดที่โกอาเฮดเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะมาได้หนึ่งเกมเสมอสองแพ้ส อง มีทำได้ดีอยู่แค่เกมเดียวเปิดบ้านชนะวูเลนดัมมาได้ สามศูนย์ นอกนั้นเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยนะครับและเกมในยูโรป้าเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้ให้กับสเตอัวบูคาเรสต์มาศูนย์ประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองดูจากภาพรวมของฟอร์มห้านัดหลังสุดขุมกำลังบวกกับฟอร์มในบ้านเนี่ยวันนี้โกเฮดอีเกิลไม่น่าเชียร์อย่างแรงนะครับมาดูทางฝั่งแอสตันวิลล่าห้าเกมหลังสุดที่ออกไปเยือนนะครับเก็บชัยชนะมาได้สองเกมเสมอสองแพ้หนึ่งที่ออกไปเยือนในยูโรป้าลีกล่าสุดก็เป็นเกมที่ชนะเฟยนูร์ดมาได้ ศูนย์สอง ส่วนที่ออกไปเยือนในเกมลีกเนี่ยมีสามเกมนะครับก็ยังไม่แพ้ใครนะครับมีชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ หนึ่งสอง และช่วงที่ฟอร์มย่ำแย่แบบสุดๆเนี่ยก็มีเสมอกับซันเดอร์แลนด์ที่เหลือสิบคนมา หนึ่งหนึ่ง และเกมหนึ่งก็เสมอจืดๆกับแอสตันวิลล่าไปนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็ดูจากฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่ากลับมาแบบเต็มตัวแล้วนะครับวิลล่าแล้วก็จะกลับมาโหดกว่าฤดูกาลที่แล้วด้วยซ้ำนะครับฟอร์มนี้เนี่ยเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งวิลล่าต้องชนะมากกว่าหนึ่งประตูก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งที่ดูดีกว่าแบบชัดเจนอย่างแอสตันวิลล่านะครับว่าจะชนะไปได้ที่ศูนย์ประตูต่อสองไปลุยทีมเยือนหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่สามในยูโรปาลีกของเราวันนี้นะครับจะเป็นเฟนาบาเช่ทีมจากตุรกีเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตุตการ์ดทีมจากเยอรมันทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับห้าเกมหลังสุดที่เฟนาบาเช่เพิ่งลงเตะไปเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สามเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งผลงานในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านชนะนีสมาได้สองประตูต่อหนึ่งอีกเกมนึงเนี่ยมีไปเยือนดินาโมซาเก็บนะครับแพ้มาสามประตูต่อหนึ่งเท่ากับว่าผลงานในถ้วยนี้ของเฟเนเนี่ยชนะมาหนึ่งเกมแพ้หนึ่งยิงได้สามเสียสี่เก็บได้สามแต้มอยู่ในอันดับยี่สิบส่วนผลงานในลีกเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีนะครับเกาะกลุ่มลุ้นแชมป์อยู่ส่วนทางฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดเนี่ยห้าเกมหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมแพ้หนึ่งและเกมที่แพ้มาเกมนึงเนี่ยก็เป็นเกมในยูโรปาลีกนะครับแพ้กับบาเซิลไปสองประตูต่อศูนย์ก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดนะครับว่า rotation นักเตะเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับทางฝั่งสตุตการ์ดเวลามีเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์เนี่ยมักจะทำผลงานได้ไม่ดีแต่ว่าผลงานในลีกตอนนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าค่อนไปทางดีมากๆในคู่นี้เนี่ยเราต้องไปดูกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าใครเนี่ยจะเหนือกว่าในเกมนัดนี้เราก็ไปเช็คความพร้อมของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่จะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง line up ที่คาดวันนี้เนี่ยก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงหวัง สาม แต้มนะครับอยู่กันแทบจะครบหมดตัวแบกๆเนี่ยก็มีมิลานสกินแน่มาโกเซนซิโอยุกเชกนาลุกสี่คนปีกฝั่งซ้ายเป็นอักโตกูลูปีกฝั่งขวาเป็นเนเน่กองกลางตัวลุกหนึ่งคนเป็นทาริสกาและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นเอ็นเนสเซรี่นะครับคนที่ขาดหายไปจากทีมชุดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเอเดอร์ซอนมอราเลสซึ่งรอเช็คความฟิตในเกมนัดนี้อยู่นะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดจะมาในแผน สามสี่สองหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงทีมชุดใหญ่นะครับจำเป็นต้องเข็นลงเนื่องจากผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาเยอะ rotation นักเตะกันไม่ได้เลยนะครับทางฝั่งสตุตการ์ดแนวรุกสามคนวันนี้เนี่ยจะเป็นเอลกานุสจับคู่กับนาตี้ในบทบาทตัวรุกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอุนดับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาหกคนรายชื่อเนี่ยสามารถดูได้ตามนี้เลยนะครับตัวหลักๆที่เจ็บไปก็จะมีเทียโก้โทมัสเอเมดินเดมิโลวิชจามี่เลเวลลิงก็ดูจากความฟิตและความพร้อมในทางฝั่งเฟเนวันนี้จะดูดีกว่าเยอะนะครับก็มาดูห้านัดหลังสุดที่เฟนาบาเช่เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับห้านัดในเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนะครับในฤดูกาลนี้ที่เปิดบ้านเล่นส่วนฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สามเกมแพ้สองออกไปเยือนในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะแพ้กับบาเซิลมา สอง องศูนย์ ส่วนที่ออกไปเยือนในลีกเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะชนะวบบวกมาได้ศูนย์ประตูต่อสามมีชนะโคโลนมาได้ หนึ่งสอง แล้วก็แพ้กับไฟบวกไปสามประตูต่อหนึ่งถ้าวัดกันโดยภาพรวมเนี่ยวันนี้เฟเนดูเหนือกว่านะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันที่โจทย์นะครับสำหรับแนวทางของจอร์จในวันนี้เนี่ยโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งเฟเนบาเช่ต้องชนะหนึ่งประตูก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าดูกันที่ในเรื่องของความพร้อมเนี่ยจะตัดสินคู่นี้ได้ง่ายขึ้นนะครับทางฝั่งเฟเนบาเช่วันนี้จะดูพร้อมกว่าและสำหรับโจทย์นี้ที่เปิดมาเนี่ยผมก็มองว่าไม่ได้แพงอะไรนะครับก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ว่าจะชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปลุยเฟเนเอาให้หวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่สี่เป็นเฟยนูร์ดทีมจากเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของพานาติไนกอสทีมจากกรีกทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยเคยพบกันแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นทางฝั่งพานาติไนกอสเก็บชัยชนะครั้งนั้นมาได้นะครับเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เป็นเกมกระชับมิตรนะครับเฟยนูร์ดเปิดบ้านแพ้กับพานาติไนกอสไปศูนย์ประตูต่อสามก็ได้ข่มกันไปด้าน Head to Head นะครับแต่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ค่อนข้างจะวัดอะไรในช่วงนี้มากไม่ได้ก็มาดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับห้านัดหลังสุดที่เฟยนูร์ดเพิ่งจะลงเตะไปเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สามเกมแพ้สองลงเตะในยูโรปาลีกมาสองเกมก็แพ้ไปทั้งสองเกมนะครับมีแพ้กับแอสตันวิลล่ามา ศูนย์สอง แพ้กับบาก้ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ก็ดูจะไปโฟกัสในลีกซะส่วนใหญ่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเฮราเคิลอเมโลก็ถล่มเขาไปศูนย์ประตูต่อเจ็ดก่อนหน้านี้สองเกมก็ชนะมาได้ทั้งหมดนะครับมีชนะอูเทคมาได้ สามสอง ชนะโกนิงเก้นมาได้ ศูนย์หนึ่ง เฟยนูร์ดที่นำทัพมาโดยโรบินฟานเพอร์ซี่เนี่ยโฟกัสในลีกค่อนข้างดีนะครับฟอร์มเนี่ยดีมากๆแต่กับบอลยุโรปเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้เข้าที่กว่านี้ส่วนฝั่งพานาติไนกอสห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สามเกมเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีลงเตะในยูโรปาลีกเนี่ยสองเกมนะครับก็เพิ่งเปิดบ้านแพ้กับกัวเฮดอีเกิลมาหนึ่งประตูต่อสองและเกมนึงเนี่ยก็ชนะยังบอยมาได้หนึ่งประตูต่อสี่ก็น่าคิดอยู่นะครับพานาติไนกอสเพิ่งจะแพ้กับกัวเฮดอีเกิลทีมในเอเรดิวิซี่มานะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับทีมอย่างเฟยนูร์ดในลีกเดียวกันเนี่ยอาจจะแพ้ทางก็เป็นได้นะครับส่วนฟอร์มในลีกตอนนี้เนี่ยกลับมาดูดีแล้วนะครับจากตอนแรกเนี่ยเหมือนจะโฟกัสให้กับถ้วยยูโรปาลีกมากเกินไปทำให้ช่วงแรกๆเนี่ยมีผลงานที่ไม่ค่อยดีและหลุดพื้นที่ลุ้นแชมป์ไปไกลแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับเจ็ดก็มาดูความพร้อมของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเฟยนูร์ดจะมาในแผน สี่สามสาม กองหน้าสามคนปีกฝั่งซ้ายเป็นซาเออร์ฝั่งขวาเป็นมุซ่าและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอูเอดะรายงานผู้เล่นที่บาดเจ็บมีรายงานเข้ามาสองคนเป็นกองหลังทั้งคู่นะครับมาคอนเจิงกับโทมัสบีแลนมีรอเช็คความฟิตอยู่สามคนแต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นเควนตินทิมเบอร์นะครับที่วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ลงเล่นส่วนทีมเยือนพานาติไนกอสจะมาในแผน สี่สามสองหนึ่ง ในลุกสามคนเป็นซาลูรี่กับเตเต้ในบทบาทตัวลุกและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นสวีเดอร์สกี้ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บของฝั่งทีมเยือนพานาติไนกอสเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมดสามคนมีไซเรียวเดเซอร์กองหน้าตัวเป้าฟาคุนโดเพเยตตี้ปีกขวาตัวเก่งและคนหนึ่งก็จะเป็นจานิสโบกอสนะครับกองหน้าฝั่งขวาที่บาดเจ็บอยู่มีรอเช็คความฟิตอยู่คนหนึ่งเป็นกองกลางจอมพเนจรอย่างเรนาโตซานเชสนะครับวันนี้เนี่ยความพร้อมดูจะพอๆกันแต่ว่าทางฝั่งพานาติไนกอสเนี่ยจะขาดผู้เล่นในทีมชุดหลักไปมากกว่าเราก็มาดูห้านัดหลังสุดที่เฟยนูร์ดเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมแพ้หนึ่งที่แพ้มาเกมหนึ่งเนี่ยก็เป็นเกมในยูโรปาลีกกับแอสตันวิลล่านะครับแพ้ไปศู ศูนย์สอง ดูจากฟอร์มในบ้านเกมอื่นๆเนี่ยน่าเชียร์มากๆนะครับสำหรับเฟยนูร์ดในวันนี้เล่นในบ้านเนี่ยได้เปรียบคู่แข่งแทบทุกเกมส่วนห้าเกมหลังสุดที่พานาติไนกอสออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้สองเกมเสมอสองแพ้หนึ่งไปเยือนในยูโรปาลีกเนี่ยมีฟอร์มที่ดูดีนะครับมีชนะยังบอยมาได้ หนึ่งสี่ แต่ว่าฟอร์มช่วงนี้เนี่ยเหมือนจะยังผีเข้าผีออกไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งเฟยนูร์ดต้องชนะมากกว่าหนึ่งประตูเฟยนูร์ดในลีกตอนนี้เนี่ยมีฟอร์มที่ดีมากๆแล้วนะครับแต่ว่าในเวทียุโรปตอนนี้เนี่ยเหมือนจะยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้เกมนี้เนี่ยเหมือนจะต้องบีบบังคับให้เฟยนูร์ดจำเป็นต้องชนะถ้ายังเก็บสามแต้มแรกในเวทียุโรปไม่ได้เนี่ยผมมองว่าจะมีผลกับกำลังใจในเกมถัดๆไปในเวทียุโรปนะครับส่วนพานาติไนกอสวันนี้เนี่ยดูไม่ค่อยน่าเชียร์อยู่แล้วนะครับเรื่องความพร้อมเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยดีและฟอร์มในตอนนี้เนี่ยก็ยังดูไว้ใจมากไม่ได้ก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็ขอมองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเฟยนูร์ดที่ต้องเน้นในเกมนัดนี้มากๆว่าจะชนะไปได้ที่สองประตูต่อศูนย์ไปลุยฟานเพอร์ซี่เอาให้หวานเจี๊ยบต่อมาคู่ลียงทีมจากฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาเซิลทีมจากสวิตเซอร์แลนด์ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนเกมนี้จะเป็นเกมแรกเราก็มาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านลียงเนี่ยห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้สามเกมแพ้สองในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านชนะเซาบวกมาได้ สองศูนย์ ส่วนฟอร์มในลีกช่วงนี้เนี่ยเมื่อก่อนดูดีนะครับตอนนี้เนี่ยมีเป๋ๆไปบ้างแล้วนะครับสองนัดล่าสุดเนี่ยแพ้มาทั้งสองนัดนะครับแพ้กับนีซไป สามสอง แล้วก็แพ้กับตูลูสมา หนึ่งสอง ด้วยชื่อเสียงในลียงดูเหนือกว่าบาเซิลชัดเจนนะครับแต่ว่าฟอร์มในช่วงสองนัดล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะไว้ใจไม่ได้นะครับเราก็มาดูห้านัดหลังสุดที่บาเซิลลงเตะนะครับเก็บชัยชนะมาได้สามเกมแพ้สองก็ฟอร์มเดียวกันเลยนะครับมีลงเตะในยูโรปาลีกมาสองเกมนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะสตุตการ์ดมาได้ สองศูนย์ อีกเกมนึงเนี่ยแพ้กับไฟบวกไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มในลีกตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับสองเกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะมาได้ทั้งสองเกมมีผลงานไม่ดีมาเกมหนึ่งนะครับเป็นเกมที่แพ้กับลูเซินไปหนึ่งประตูต่อสองเกมนั้นเนี่ยบาเซิล rotation นักเตะเก็บตัวไว้รอเจอกับสตุตการ์ดเกมกลางสัปดาห์นะครับก็มาดูความพร้อมของทั้งคู่กันนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านลียงเนี่ยจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุกสี่คนวันนี้เนี่ยปีกฝั่งซ้ายเป็นฟาฟาน่าปีกฝั่งขวาเป็นกาลาเบกกองกลางตัวรุกหนึ่งคนเป็นโตลิโซและส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นสเตียโนส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมดสามคนตัวหลักๆที่เจ็บไปจากทีมชุดใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างเลมี่เดชองนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเซิลเนี่ยก็จัดชุดใหญ่ชุดเต็มมาเลยนะครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรุกสี่คนปีกฝั่งซ้ายเป็นอาเตเล่ปีกฝั่งขวาเป็นออกโบนิโฟกองกลางตัวรุกหนึ่งคนเป็นเซอร์ดานเชกิลี่และส่วนหน้าตัวเป้าก็จะเป็นอาเยตี้ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมดสองคนก็เป็นแบ็คขวาชาวญี่ปุ่นอย่างเคโกะซูเนโมโตะและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นฟินฟานเบมเมอร์นะครับกองหลังในเรื่องของขุมกำลังเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับทางฝั่งลียงเนี่ยดูดีกว่าเยอะนะครับเราก็มาดูห้านัดหลังสุดที่ลียงเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมแพ้หนึ่งที่เปิดบ้านเล่นในยูโรป้าก็เป็นเกมที่ชนะเรดบูลซาบวกมาได้ สองศูนย์ ส่วนก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มในบ้านดูดีมากนะครับจนกระทั่งนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งมาสะดุดแพ้กับตูลูสมาหนึ่งประตูต่อสองก็ยังถือว่ามีฟอร์มในบ้านที่ดูดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้านัดหลังสุดที่บาเซิลเล่นเป็นเกมเยือนกันบ้างนะครับเก็บชัยชนะมาได้สี่เกมแพ้หนึ่งที่ออกไปเยือนแล้วแพ้เนี่ยก็เป็นเกมในยูโรป้าที่แพ้กับไฟบวกมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสี่เกมที่ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยก็เก็บชัยชนะมาได้สี่เกมรวดฟอร์มดีมากนะครับทั้งคู่เนี่ยมีฟอร์มโดยรวมที่สูสีกันมากๆนะครับเราต้องไปวัดกันที่โจทย์นะครับก็สำหรับแนวทางของจอร์จในวันนี้เนี่ยโจทย์เปิดไม้ทางฝั่งลียงต้องชนะมากกว่าหนึ่งประตู ฟอร์มของลียงในช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยดีมากนะครับสะดุดแพ้ไป สอง เกม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเซิลเนี่ยชนะมา สาม นัดติด ฟอร์มช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่ร้อนแรงนะครับ เกมนี้เนี่ยก็มีโอกาสออกได้ทั้ง สาม หน้านะครับ หน้าที่ใกล้เคียงที่สุดผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยจะเสมอกันไปด้วยสกอร์สูง เพราะงั้นอยากให้เน้นไปที่มองบนนะครับ ส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยขอไปทางฝั่งทีมเยือนบาเซิลว่าจะยันเสมอได้ที่ สอง ประตูต่อ สอง ไปลุยพระลองหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ หก เป็นไฟบวกทีมจากเยอรมันเปิดบ้านรับการมาเยือนของอูเทคทีมจากเนเธอร์แลนด์ ทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสอง Head to Head ของทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรก ผลงานใน ห้า นัดหลังสุดของไฟบวกเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง เกมเสมอ สี่ ยังไม่แพ้ใครนะครับ แต่ก็หนักไปทางเสมอ ในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะไปเยือนโบโลญญามานะครับ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วที่ทำได้ดีเกมหนึ่งเนี่ยก็เป็นเกมในนัดกระชับมิตรซะด้วยนะครับ เปิดบ้านชนะคาวลัชเชอร์ไป เจ็ด ประตูต่อ ศูนย์ ก็น่าจะวัดอะไรมากไม่ได้จากเกมนี้นะครับ ส่วนฟอร์มในลีกตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บชัยชนะมาไม่ได้ ก็เราไปดู ห้า นัดหลังสุดของอูเทคกันก่อนนะครับ ห้า นัดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ฝั่งเจ้าบ้านไฟบวกเนี่ยก็ดูว่าแย่แล้วนะครับ ทางฝั่งอูเทควันนี้เนี่ยแย่กว่านะครับ เกมในยูโรปาลีกล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนบานก็แพ้มา หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฟอร์มในลีกเนี่ยออกสตาร์ทมาค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเหมือนจะมีฟอร์มที่เป๋ๆไปแล้วนะครับ เราก็ไปดูความพร้อมของทั้งคู่กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านไฟบวกจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุก สี่ คนปีกฝั่งซ้ายเป็นกิฟโฟ ฝั่งขวาเป็นบาเต้ กองกลางตัวรุก หนึ่ง คนเป็นฮอลเลอร์ และศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอาดามู ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามาทั้งหมด สาม คน ตัวหลักๆที่เจ็บไปเนี่ยก็จะเป็นกองกลางตัวรับอย่างแพทริกออตเตอร์ฮาร์ก อีกคนหนึ่งก็เป็นกองหน้าฝั่งขวาอย่างไซเลเก้ไอลี่นะครับฝั่งทีมเยือนอูเทควันนี้นะครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม กองหน้า สาม คนฝั่งซ้ายเป็นแบงค์ฝั่งขวาเป็นลอดิเกสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นมิน ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา หนึ่ง คนเป็นแบ็คขวาอย่างเวสเตอร์ลุนนะครับและรอเช็คความฟิตอยู่วันนี้เนี่ยมี สาม คน ตัวหลักๆเนี่ยก็จะเป็นกองกลางตัวรุกอย่างวิกเตอร์เจนเซ่นและอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นกองหน้าฝั่งซ้ายอย่างโยอันแคทเธอรีนนะครับก็มาดู ห้า นัดหลังสุดที่ไฟบวกเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมเสมอ สอง ห้า นัดหลังสุดที่เปิดบ้านเล่นเนี่ยยังไม่แพ้ใครส่วน ห้า นัดหลังสุดที่อูเทคเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมแพ้ สาม ก็ดูจากฟอร์มเหย้าเยือนและผลงานโดยรวมของทั้งคู่เนี่ยวันนี้ไฟบวกดูเป็นฝั่งที่น่าไปกว่านะครับเราก็มาดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งไฟบวกต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตูอูเทคเนี่ยฟอร์มช่วงหลังๆย่ำแย่มากนะครับก็เพิ่งชนะมาได้ในเกมล่าสุดนะครับหลังจากที่ไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดส่วนทางฝั่งไฟบวกช่วงนี้ถึงจะหนักไปทางเสมอนะครับแต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยจะงัดฟอร์มเก่งขึ้นมาเล่นในถ้วยยุโรปก็จากโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยค่อนข้างมีกลิ่นไปทางสกอร์สูงนะครับจอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านไฟบวกว่าจะชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อศูนย์คู่ที่ เจ็ด กับรายการยูโรปาลีกนะครับคู่นี้เนี่ยจะเป็นลิวทีมจากฝรั่งเศสเปิดบ้านรับการมาเยือนของ พี เอ โอ เค ทีมจากกรีก Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยไม่เคยพบกันมาเลยนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกมาเช็คฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านลิวห้านัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ในยูโรปาลีกล่าสุดออกไปเยือนเอสโรม่าก็ชนะมาได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเกมนั้นเนี่ยโคตรมีดวงนะครับโรม่ายิงจุดโทษไม่เข้า สาม ครั้งติดอีกเกมหนึ่งในยูโรป้าเนี่ยก็เปิดบ้านชนะบานมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งฟอร์มในถ้วยยุโรปเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับแล้วฟอร์มในลีกตอนนี้ก็ยังดูดีอยู่ด้วยนะครับเพิ่งเสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งและเกมในนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งชนะมานะครับออกไปเยือนนองก็ชนะมาได้ศูนย์ประตูต่อสองก็ดูเป็นตัวเลือกแรกที่ดีเลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านลิวในวันนี้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือน พี เอ แอล เค เนี่ยห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมเสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ในถ้วยยูโรป้าล่าสุดเนี่ยลงเตะไป สอง เกมก็ยังไม่ชนะมาเลยนะครับ นัดล่าสุดแพ้กับเซลตาบิโก้ไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง อีกเกมหนึ่งก็เสมอกับมาคาบี้เทลอาวีฟมา ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฟอร์มในลีกเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีนะครับ สอง เกมล่าสุดเอาชนะมาได้ทั้ง สอง เกม ก็ถือว่าฟอร์มในช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างไปทางดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ เราก็ไปเช็คความพร้อมของทั้ง สอง ทีมกันก่อนนะครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านลิวเนี่ยจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุก สี่ คนปีกฝั่งซ้ายเป็นมาติอัสเฟอร์นันเดส ฝั่งขวาเป็นกอริอากองกลางตัวรุก หนึ่ง คนเป็นฮาราซันและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นโอลิวิเยชิลู ส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บไปเนี่ยมีรายงานเข้ามา สอง คนก็เป็นอาเบโลกับตูเล่นะครับเป็นกองหลังทั้งคู่เลย ส่วนฝั่งทีมเยือน พี เอ แอล เค วันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรุก สี่ คนปีกฝั่งซ้ายเป็นเดดโปดอฟปีกฝั่งขวาเป็นซิปโควิดกองกลางตัวรุก หนึ่ง คนเป็นคอนสแตนติลิอัสและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นไกคูมาคิดนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา สอง คนตัวหลักๆที่เจ็บไปจากทีมชุดใหญ่เนี่ยก็จะเป็นกองกลางตัวรับอย่างออสโดฟนะครับอีกคนนึงก็เป็นกองหน้าฝั่งซ้ายอย่างไทสันเราก็มาดู ห้า นัดหลังสุดที่ลิวเปิดบ้านเล่นนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ที่เปิดบ้านเล่นในยูโรปาลีกก็เป็นเกมที่ชนะบานมาได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนที่เปิดบ้านเล่นในเกมลีกเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เกมก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับสะดุดแพ้กับลียงไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับชนะตูลูสมาได้ สองหนึ่ง ชนะโมนาโกมาได้ หนึ่งศูนย์ และเป็นการชนะในช่วงที่ตูลูสเนี่ยมีฟอร์มที่ค่อนข้างดีนะครับโมนาโกตอนนั้นก็ค่อนข้างแข็งแกร่งลิวเนี่ยก็ตบมาหมดแล้วนะครับส่วน ห้า เกมหลังสุดที่ พี เอ แอล เค ออกไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ที่ออกไปเยือนในถ้วยยูโรปาลีกเนี่ยก็เป็นเกมที่แพ้กับเซลตาบิโก้มา สาม ประตูต่อ หนึ่ง สาม เกมที่ออกไปเยือนในลีกเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดูดีนะครับ สาม นัดยังไม่แพ้ใครนะครับชนะมาได้ สอง เกมเสมอ หนึ่ง แต่ฟอร์มเวลาต้องมาเจอเกมกลางสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างแย่นะครับล่าสุดก็เพิ่งแพ้ในถ้วยกิ๊กคัพให้กับเลวาเดียกอสมานะครับ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง จากฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยวันนี้เจ้าบ้านลิวจะดูน่าไปกว่านะครับเราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดไม้ทางฝั่งลิวต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตู ก็จากฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่เนี่ย สองสาม นัดล่าสุดเนี่ยมีฟอร์มที่ดีมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ด้วยความเข้มข้นของลีกแล้วก็ชื่อชั้นเนี่ยยังไงวันนี้ทางฝั่งลิวก็ดูกินขาดและในช่วงล่าสุดเนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับว่าลิวเนี่ยขวัญกำลังใจมาแบบเต็มเปี่ยมนะครับเพิ่งจะเสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และหลังจากเสมอกับปารีสมาได้เนี่ยก็ยังมีไปชนะลองมาได้ ศูนย์ ประตูต่อ สอง อีกผมมองว่าวันนี้เนี่ยทางฝั่งลิวน่าจะบุกใส่ยับนะครับด้วยความมั่นใจที่เต็มเปี่ยมและสำหรับคู่นี้เนี่ยจอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนด้วยนะครับเพราะว่าลิวเนี่ยวันนี้จะเปิดบ้านสอนบอล พี เอ แอล เค แน่นอนก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้ก็ไปทางฝั่งลิวนะครับว่าจะชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ไปลุยเจ้าบ้านหวานเจี๊ยบต่อมาคู่ที่ แปด คู่สุดท้ายมีคอนเฟอเรนซ์ลีกหลุดมาคู่หนึ่งนะครับจะเป็นคริสตัลพาเลซทีมจากอังกฤษเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ อี เค ลานากาทั้งคู่ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสอง Head to Head ของทั้งคู่เนี่ยไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกแล้วก็มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของคริสตัลพาเลซนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ในคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดเนี่ยก็ตบดินาโมเคียฟมา ศูนย์ ประตูต่อ สอง ส่วนฟอร์มในลีกช่วงนี้เนี่ยเริ่มหมดแรงแล้วนะครับนัดล่าสุดเพิ่งจะเสมอ สามสาม กับบอร์นมัธก่อนหน้านี้เนี่ยก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วน ห้า เกมหลังสุดของทีมเยือนลูนาก้าเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกมแพ้ หนึ่ง ในคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะตบเอแซกอักมามาแบบเหนือคาดเลยนะครับ สี่ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนฟอร์มในลีกช่วงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างโหดนะครับมีสะดุดแพ้กับพาฟอสมาทีมเดียวนะครับสองประตูต่อ สี่ พาฟอสมันโหดอยู่แล้วนะครับในลีกวัดกันจากฟอร์มของทั้งคู่ในช่วงนี้เนี่ยทางฝั่งลูนาก้าทีมเยือนจะดูดีกว่านะครับเราก็มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับคริสตัลพาเลซวันนี้เนี่ยจะมาในแผน สาม สี่ สาม กองหน้า สาม คนวันนี้เนี่ยฝั่งซ้ายเป็นเยเรมี่พีโน่ฝั่งขวาเป็นไดชิคามาดะและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นมาเตต้านะครับส่วนตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยมีรายงานเข้ามา สอง คนเป็นกองหลังอย่างชาร์ดี้ลีสอีกคนหนึ่งก็เป็นกองกลางตัวรับอย่างชิคดูกูเล่ส่วนแบ็กซ้ายอย่างบอนาโซซ่าเนี่ยติดโทษแบนใบแดงเกมนี้ลงเล่นไม่ได้และแบ็กขวาดาวรุ่งอย่างเซเลบคอโปฮาเนี่ยรอเช็คความฟิตในเกมนัดนี้อยู่นะครับส่วนทางฝั่งลูนาก้าทีมเยือนจะมาในแผน สี่ สาม สาม กองหน้า สาม คนวันนี้ฝั่งซ้ายเป็นชาคอนฝั่งขวาเป็นลูบิโอและศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นบาจิกส่วนตัวเจ็บวันนี้ของลูนาก้าเนี่ยไม่มีรายงานเข้ามาจะฟิตสมบูรณ์พร้อมสำหรับเกมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไปดู ห้า นัดหลังสุดที่พาเลซเล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมเสมอ สาม ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน ห้า นัดหลังสุดที่เปิดบ้านเล่นก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับฟอร์มในบ้านเนี่ยถึงแม้จะหนักไปทางเสมอนะครับส่วนฟอร์มเกมเยือนของลูนาก้า ห้า นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้ สอง เกมเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เหมือนจะเห็นแผลของลูนาก้าอยู่นะครับฟอร์มเกมเยือนเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับเวลาต้องออกไปเยือนในเกมยุโรปมีออกไปเยือนในรอบคัดเลือกยูโรป้าแต่ละเกมเนี่ยไม่เสมอก็แพ้นะครับส่วนใหญ่จะแพ้ซะด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยต้องเดินทางไกลมาเยือนพาเลซถึงอังกฤษเนี่ยวันนี้เนี่ยมีผลแน่นอนครับเราก็ไปดูแนวทางของจอร์จในวันนี้กันนะครับโจทย์เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งคริสตัลพาเลซต้องชนะมากกว่า สอง ประตูก็จากฟอร์มในช่วงนี้ของทั้งคู่เนี่ยทางฝั่งลานาก้าจะมีฟอร์มที่ดูดีกว่าคริสตัลพาเลซในช่วงนี้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ก็จากฟอร์มนอกบ้านนะครับลานาก้าเนี่ยดูเหมือนจะมีปัญหาในการต้องออกไปเยือนในสถานที่ไกลๆนะครับวันนี้ต้องมาเยือนคริสตัลพาเลซถึงอังกฤษเรื่องสภาพอากาศเอ่ยการปรับตัวเอ่ยนะครับผมมองว่าทีมเล็กๆอย่างลานาก้าเนี่ยน่าจะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับก็สำหรับโจทย์นี้และเกมนี้เนี่ยก็มองว่าทางฝั่งคริสตัลพาเลซเจ้าบ้านวันนี้เนี่ยจะสอนบอลนะครับชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์และมองในมุมสูงไปลุยเน้นมองบนส่วนวินโจทย์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านหวานเจี๊ยบมาสรุปแนวทางของเราทั้ง แปด คู่ในวันนี้กันนะครับคู่แรกเนี่ยจะเป็นเกงพบกับเบติสโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งเบติสต้องชนะ หนึ่ง ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งทีมเยือนเบติสว่าจะชนะไปได้ที่ ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ต่อมาคู่ที่ สอง เป็นโกอาเฮดอีเกิลพบกับแอตตันวิลล่าโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งแอตตันวิลล่าต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งแอตตันวิลล่าว่าจะชนะไปได้ที่ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ต่อมาคู่ที่ สาม เป็นเฟเนบาเช่พบกับสตุตการ์ดโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งเฟเนบาเช่ต้องชนะ หนึ่ง ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ว่าจะชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ต่อมาคู่ที่ สี่ เป็นเฟยนูดพบกับพานาติไนกอสโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งเฟยนูดต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตูเกมนี้จอร์จก็มองไปทางฝั่งเฟยนูดว่าจะชนะไปได้ที่ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ต่อมาคู่ที่ ห้า เป็นลียงพบกับบาเซิลโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งลียงต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตูสำหรับเกมนี้จอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งทีมเยือนบาเซิลว่าจะยันไหวที่ สอง ประตูต่อ สอง ต่อมาคู่ที่ หก เป็นไฟบวกพบกับอูเทคโจทย์เปิดมาให้ทางฝั่งไฟบวกต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตูสำหรับเกมนี้จอร์จอยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านไฟบวกว่าจะชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อ ศูนย์ ต่อมาคู่ที่ เจ็ด เป็นลิวพบกับ พี เอ โอ เค โจทย์เปิดไม้ทางฝั่งลิวต้องชนะมากกว่า หนึ่ง ประตู เกมนี้จอร์จก็อยากให้เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านลิวว่าจะชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ต่อมาคู่ที่ แปด คู่สุดท้ายเป็นคริสตัลพาเลซพบกับ เอ อี เค ลานากาโจทย์เปิดไม้คริสตัลพาเลซต้องชนะมากกว่า สอง ประตูสำหรับเกมนี้เนี่ยจอร์จก็เน้นไปที่มองบนส่วนเรื่องวินโจทย์เนี่ยไปทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซจะชนะไปได้ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์โปรแกรมบอลประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ของเรานะครับรับชมกันมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของจอร์จในแต่ละวันให้ด้วยนะครับส่วนคนที่กดให้กันแล้วเนี่ยจอร์จก็ขอขอบคุณมาณที่นี้แล้ววันนี้เนี่ยก็ขอย้ำกันเอาไว้เหมือนเดิมนะครับคู่กิจกรรมของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นเก้งพบกับเบติสก็เพียงเข้ามาร่วมสนุกทายผลแพ้ชนะหรือว่าเสมอของคู่นี้เนี่ยตอบถูกก็ติดต่อเข้ามารับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมฤดูกาลใหม่สวยๆกันได้เลยนะครับทำถูกต้องถูกกติกาถูกเงื่อนไขทุกอย่างเนี่ยจอร์จรับรองเลยนะครับว่าเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมสวยๆแบบนี้เนี่ยจะส่งถึงหน้าบ้านทุกท่านแน่นอนและสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไว้จัดกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ